ดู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 นะครับโอ้โห นี่วายุ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุนะครับวันนี้พาน้องมาอาบดินนะครับผม ดู อาบน้ำแล้วก็อาบดินนะครับผม ให้เขานอนเล่นนะครับมัดโซ่ยาวอาบน้ำ แล้วให้น้องอาบดินนะครับดูพลายวายุอาบดินนะครับผม ให้น้องเล่นเดินเล่นมีอิสระนะครับ น้องเล่นดินนะครับ คันตามตัว มีกองดินให้น้องเล่นนะครับเพื่อน้องจะไม่เหงานะครับ นี่นี่ลีลา ไอ้ยา น้องเล่นด้วยกินด้วยไปเรื่อยนะครับ อืม อิ่มแล้วครับเจ้าวายุนี่ นี่ มาแล้วครับ บังเสาทูนะครับ อืมมาแล้วก็ทำเสาให้น้องทูเล่นนะครับนี่ คัน ดูงานน้อยๆ ของน้องวายุโผล่ครับ คันอาบดินแล้วก็มาถูหลัง ถูเนื้อถูตัวครับ เป็นอย่างนี้แหละครับช้างน้อย หลังจากกินหญ้า อิ่มก็ให้อาบน้ำแล้วก็ขึ้นมาเล่นดิน ถือโน้ตถือตัว เพื่อน้องจะได้คลายคันนะครับ นี่นะครับวันวันของน้องวายุนะครับผม ส่วนมากจะกินหญ้าเป็นอาหารนะครับ น้องจะกินหญ้าเป็นหลักเลย เดินไปแล้วครับ อ่านี่แหละกิจกรรมของน้องเลย เรื่องเล่นโซ่นี่แหม คันนะครับ เล่นโซ่เลย ชอบพละกำลังนะครับ เจ้าวายุ ขันขานะครับดูน้องจะเกาขานะครับผม นี่ ตมทำไว้มัดน้องยาวๆนะครับน้องคันขาจะได้ถู ฉี่แล้ว กินหญ้าอยู่กับบ้านที่เกี่ยวมานะครับ อาบดินเล่นดิน ดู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 นะครับโอ้โห นี่วายุ เอาขาหนีบดินเล่นได้ด้วยนะครับ นี่ความสามารถของน้องที่เรียนรู้นะครับ กินหญ้าบ้าง เล่นไปกินไปอย่างนี้แหละครับช้างน้อยๆไม่เหงา ควานจะอยู่เป็นเพื่อนตลอดนะครับนี่ เพราะช้างถ้าอาบน้ำแล้วก็จะต้องเล่นดินนะครับเพื่อกันแมลงไม่ให้มากวนมาอะไรได้นะครับ ผิวหนังจะได้สดชื่นนะครับผม เดี๋ยวช่วง บ่ายๆก็จะพาน้องไปอาบน้ำที่สะพานนะครับแม่น้ำใหญ่ ช่วงนี้ให้น้องเดินเล่นเป็นอิสระนะครับ เล่นกองดินไป น้องก็จะเดินเล่นตึงโซ่ยกเล่นไปนะครับ ไม่เหงานะครับเจ้าวายุน้อย ปกติแล้วจะขุดน้ำให้น้องเล่นนะครับแต่นี้น้ำมันแห้ง <coughs> น้ำแห้งก็ไม่ได้ให้น้องเล่นนะครับคือให้น้องอาบน้ำแล้วก็เล่นกองดินแทนนะครับวันนี้อากาศเย็น เดี๋ยวนอนน้องก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วครับ ขอบคุณแฟน เอฟ ซี ของวายุทุกๆคนนะครับผมที่ติดตามชมน้องวายุนะครับ วันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม